สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะ พามาดูนะครับ ในการเดิน 20 กิโลเมตรนะครับ Race Walk นะครับผมเมน ผู้ชายนะครับเดินนะครับ ตอนนี้ 1 ชั่วโมง 17 แล้วนะครับ ก็น่าจะใกล้ที่จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าการที่เขาเดิน 20 โลเนี่ยใช้เวลาอยู่เท่าไหร่นะครับ ระดับโลกน่าจะอยู่ประมาณสัก 1 ชั่วโมง 18 นะครับ 1 ชั่วโมง 18 นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าคลิปนี้จะสามารถทำลายสถิติได้หรือไม่ สถิติผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจำได้ว่า 1 ชั่วโมง 18 นะครับ ที่เขาเดินกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน ว่าเขาสามารถเดินได้เท่าไหร่นะครับ นี่คือการเดินเร็วนะครับ การเดินเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ ห่างประมาณเกือบ100 เมตรนะครับสำหรับที่2นะครับ ตอนนี้ 1 ชั่วโมง 18 แล้วครับ เดิน 20 กิโลเมตรนะครับ บนถนนนะครับ ก็น่าจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ผมนานแล้วนะครับ การเดินนะครับมันยากนะครับ ก็คือเดินให้เร็วแล้วมันยากแล้วนะครับ แต่เดินให้ถูกกฎกติกาทุกๆก้าวทุกๆเส้นทางที่เราเดินนะครับ มันอาจจะมีคณะกรรมการหรือคนที่คอยเตือนจังหวะที่มันมีการฟงการฟาวอะไรเกิดขึ้น ก็ค่อนข้างกดดันนะครับ ก็โอเคครับ เอาธงชาติของประจำประเทศของตัวเองแล้วนะครับ เพื่อที่จะรู้แล้วว่าเราจะเข้าที่เท่าไหร่ แล้วก็อาจจะ ให้ชาวโลกรู้นะครับ ว่าเรา ทำได้นะครับ ประเทศของเราทำได้นะครับโอเคครับ ตอนนี้1ชั่วโมง18นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกัน ถึงเส้นชัยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ถึงเส้นชัยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ที่1เสื้อแดงนะครับ ที่2ก็เสื้อเหลืองนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ1ชั่วโมง19เท่าไหร่ครับ20โล นะครับ นี่คือการเดินนะครับ การเดินเร็ว โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม1ชั่วโมง19นะครับ1ชั่วโมง19โอ้โหนะครับ เดิน20โลนะครับ เรียบร้อยครับผม โอเค สุดยอดมากๆเลยนะครับ